1วันของมหาเศรษฐี เขาทำอะไรถึงรวยขนาดนี้ ถ้าคุณเคยสงสัยว่าทำไมบางคนถึงรวยล้นฟ้า ในขณะที่เรายังวนอยู่กับปลายเดือนคำตอบส่วนหนึ่งอยู่ในวิธีใช้เวลาในแต่ละวันของพวกเขา เพราะทุกคนมีเวลาเท่ากันคือ 24 ชั่วโมง แต่สิ่งที่แยกคนธรรมดากับมหาเศรษฐีออกจากกัน คือเขาใช้เวลา 24 ชั่วโมงนั้นอย่างไร ตื่นเช้าก่อนพระอาทิตย์ขึ้น ไม่ใช่เพราะขยัน แต่เพราะต้องการความเงียบเพื่อคิด มหาเศรษฐีหลายคนตื่นก่อนตี 5ไม่ใช่แค่เพื่อออกกำลังกาย หรืออวดว่าตื่นเช้า แต่พวกเขาต้องการช่วงเวลาที่โลกยังไม่วุ่นวาย เพื่อคิด วางแผนจัดลำดับเป้าหมายรายวัน ตรวจสอบสิ่งที่สำคัญจริง ๆ และใช้เวลาเงียบๆกับตัวเอง เพราะในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน คนที่ควบคุมสมาธิและความคิดของตัวเองได้ก่อนใคร จะสามารถควบคุมผลลัพธ์ทั้งวันได้ โฟกัสกับสิ่งสำคัญไม่ใช่สิ่งเร่งด่วน หลายคนใช้เวลาทั้งวันวิ่งไล่ตามปัญหา ตอบไลน์ลูกค้า จัดการเรื่องจุกจิกเหมือนดับไฟไปวันๆ แต่มหาเศรษฐีโฟกัสกับสิ่งที่มีผลกระทบระดับสูงเท่านั้น เช่น คิดโมเดลธุรกิจใหม่ ค้นหาวิธีเพิ่มกำไร 10 เท่า แก้ปัญหาที่จะทำให้บริษัทขยายได้ หรือสร้างเครือข่ายใหม่ที่พาเขาไปอีกระดับ เพราะเขารู้ว่าหนึ่งการตัดสินใจที่ถูกต้องอาจทำเงินได้มากกว่าการทำงาน100ชั่วโมงแบบไม่คิด พลังของการคิดเป็นระบบไม่ใช่แค่ลงมือทำ คนส่วนใหญ่ถูกปลูกฝังให้ทำให้เยอะเข้าไว้ แต่คนรวยคิดต่าง เขาถามว่าเราจะทำยังไงให้ระบบทำงานแทนเรา ไม่ว่าจะเป็นระบบธุรกิจ ระบบทีม ระบบการจัดการเวลา หรือแม้กระทั่งระบบการสร้างเงินให้ทำงานแทน เช่น การลงทุน การจัดสรรสินทรัพย์ หรือสร้าง Passive Income ถ้าคุณสังเกตดีๆ มหาเศรษฐีแทบไม่มีใครยุ่งวุ่นวาย แต่สิ่งที่ทำให้เขารวยคือ เขาสร้างสิ่งที่ทำงานได้แม้เขาจะนอนอยู่ หรือบินไปประชุมที่อีกซีกโลก ไม่หยุดเรียนรู้ แต่เลือกเรียนจากความจริง ไม่ใช่แค่ทฤษฎี ทุกวันของเขามีการเรียนรู้อย่างตั้งใจ บางคนอ่านหนังสือวันละเล่ม บางคนศึกษาข้อมูลตลาดใหม่ บางคนประชุมกับกูรูในวงการ และสิ่งที่เขาโฟกัสไม่ใช่แค่ความรู้ในตำรา แต่คือข้อมูลจริงจากสนาม เช่น พฤติกรรมลูกค้า ความเคลื่อนไหวของเทคโนโลยี แนวโน้มเศรษฐกิจ และการเปลี่ยนแปลงของโลก เขาเรียนรู้เพื่อล้ำหน้าคนอื่นเสมอ เพราะเขารู้ว่าโลกเปลี่ยนทุกวัน ถ้าเขาไม่เปลี่ยน เขาจะถูกทิ้ง เขาไม่ทำทุกอย่าง แต่หาคนที่เก่งกว่ามาทำให้ หนึ่งในความลับที่คนทั่วไปมองข้ามคือ มหาเศรษฐีไม่พยายามเก่งทุกเรื่อง แต่เขาเก่งที่สุดในเรื่องรู้ว่าใครเก่ง และดึงมาอยู่ในทีมได้ แทนที่จะเสียเวลาเรียนรู้ทุกทักษะ เขาสร้างระบบที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญ แล้วปล่อยให้คนเหล่านั้นขับเคลื่อนความสำเร็จให้กับเขา ขณะที่เขาทำหน้าที่ใหญ่กว่าคือ มองเกมและเดินหมาก ความสำเร็จไม่ใช่โชค แต่เป็นผลลัพธ์จากกิจวัตรที่แม่นยำ คุณจะไม่เห็นมหาเศรษฐีคนไหนใช้ชีวิตแบบไร้ทิศทาง ทุกวันของเขามีระบบ มีวินัย มีการทบทวนผลลัพธ์และปรับปรุงอยู่เสมอ เขารู้ว่าวันนี้จะเป็นตัวกำหนดอนาคต ดังนั้นทุกเช้าที่เขาตื่น ทุกชั่วโมงที่เขาเลือกทำหรือไม่ทำอะไร มันมีราคาที่ต้องจ่าย เขาไม่ยอมให้ชีวิตถูกควบคุมด้วยความรู้สึก แต่เลือกควบคุมชีวิตด้วยเป้าหมายและวินัย เขากล้าคิดใหญ่ เพราะกล้าแบกรับความเสี่ยง มหาเศรษฐีไม่ได้แค่ทำสิ่งที่คนทั่วไปทำ แต่เขาทำสิ่งที่คนธรรมดาไม่กล้าทำ ไม่ว่าจะเป็นการลงเงินครั้งใหญ่ เปิดตลาดใหม่ หรือเปลี่ยนวิธีคิดทั้งองค์กร เพราะเขารู้ว่าการรวยระดับมหาเศรษฐีไม่ได้มาจากความปลอดภัย แต่มาจากการคำนวณความเสี่ยงอย่างแม่นยำ แล้วเดินเกมใหญ่ที่เปลี่ยนชีวิตได้ สรุป 1 วันของมหาเศรษฐีไม่ได้เต็มไปด้วยความยุ่งวุ่นวาย แต่เต็มไปด้วยกลยุทธ์ ไม่ได้ทำทุกอย่างด้วยมือ แต่สร้างระบบให้ทุกอย่างทำงานแทน ไม่ได้ใช้เวลาไถมือถือ แต่ใช้เวลาคิดแบบลึกซึ้ง เพื่อให้ทุกการตัดสินใจนำไปสู่ผลลัพธ์ระดับ 10x และที่สำคัญ เขาไม่รอให้โอกาสวิ่งมาหา แต่สร้างโอกาสขึ้นมาด้วยมือของตัวเอง อยากรวยแบบเขา อย่าถามว่าเขาทำอะไร แต่ให้ถามว่าเราจะเปลี่ยน 24 ชั่วโมงของเราให้มีค่าระดับนั้นได้ยังไง 1. มหาเศรษฐีใช้เวลาคิดเรื่องอนาคตมากกว่าคนทั่วไปใช้เวลาคิดเรื่องวันนี้ หลายคนตื่นมาเพื่อจัดการเรื่องที่อยู่ตรงหน้า เช่น จ่ายหนี้ทำยอดส่งของให้ทัน แต่คนที่รวยระดับมหาเศรษฐีใช้เวลาส่วนใหญ่ ในการคิดเรื่องอีก 5 ปีข้างหน้า เขาถามตัวเองว่า พฤติกรรมของคนจะเปลี่ยนยังไง เทคโนโลยีอะไรจะมาแทนสิ่งที่มี อุตสาหกรรมไหนจะขึ้น อุตสาหกรรมไหนจะตาย ถ้าเขาไม่เปลี่ยนวันนี้ เขาจะกลายเป็นไดโนเสาร์ที่ถูกทิ้งในอนาคตไหม นี่คือสาเหตุที่เขากล้าลงทุนในสิ่งที่คนทั่วไปยังไม่เข้าใจ เช่น AI เทคโนโลยีชีวภาพ พลังงานสะอาด หรืออวกาศ เพราะเขาไม่ได้หาเงินจากสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว แต่รวยจากสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น 2. เขาใช้เวลาเจอกับคนที่ฉลาดกว่าตัวเองเป็นประจำ คนทั่วไปมักจะอยู่กับกลุ่มที่พูดแต่เรื่องเดิมๆ ดูซีรีส์เหมือนเดิม กินร้านเดิม และคิดแค่เรื่องหาเงินใช้ให้พอสิ้นเดือน แต่มหาเศรษฐีเลือกใช้เวลากับคนที่เขายังเรียนรู้ได้เสมอ ในแต่ละวันอาจมีเวลาที่เขาดินเนอร์กับนักลงทุนระดับพันล้าน ประชุมกับทีมที่สร้างเทคโนโลยีสุดล้ำ หรือแม้กระทั่งจ่ายเงินแพงๆ เพื่อเข้าร่วมงานที่เต็มไปด้วยนักเปลี่ยนโลก เพราะเขารู้ว่าการอยู่กับคนที่เก่งกว่าทำให้มุมมองกว้างขึ้น และการตัดสินใจดีขึ้น 3. ทุกคำพูดมีราคา เขาระวังคำพูดมากกว่าที่คิด มหาเศรษฐีไม่ได้พูดพร่ำเพรื่อหรือแชร์ทุกความรู้สึกบนโซเชียลเหมือนคนทั่วไป เพราะเขารู้ว่า ทุกคำพูดอาจส่งผลกระทบต่อแบรนด์ ทุกความคิดเห็นอาจสะท้อนภาพใหญ่ของบริษัท ทุกท่าทีอาจสั่นคลอนตลาดหุ้น เพราะเขาไม่ใช่แค่บุคคล แต่คือสินทรัพย์ที่มีมูลค่าร้อยล้านพันล้าน ทุกพฤติกรรมจึงมีผลต่อภาพรวม เขารู้ว่าความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องการเงิน แต่เป็นความน่าเชื่อถือในระยะยาว 5. เขาลงทุนในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าลง และมักจะถูกหัวเราะก่อนจะถูกยอมรับ สิ่งที่คนส่วนใหญ่มองว่าบ้าหรือเสียเงินเปล่า คือสิ่งที่มหาเศรษฐีกำลังเทเงินลงไป เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่กล้า เขาก็จะได้ผลลัพธ์แบบคนส่วนใหญ่ ลองนึกถึงอีลอน มัสก์ที่ลงทุนในจรวดทั้งที่ทุกคนบอกว่าเป็นไปไม่ได้ หรือเจฟ เบโซสที่เริ่ม Amazon ตอนที่ไม่มีใครคิดว่าขายของออนไลน์จะเป็นเรื่องจริงจัง มหาเศรษฐีรวยจากการมองเห็นก่อน และยืนหยัดในความเชื่อแม้จะถูกต่อต้าน 5. เขาใส่ใจสุขภาพเหมือนมันคือทรัพย์สินอีกก้อนหนึ่ง หลายคนคิดว่าเศรษฐีแค่ทำงานหนัก แต่เบื้องหลังคือความใส่ใจในสุขภาพระดับเชิงกลยุทธ์ เขารู้ว่าถ้าร่างกายไม่พร้อม ความคิดจะช้า พลังจะลด และเขาจะไม่สามารถตัดสินใจในเรื่องที่มีผลกระทบหลักล้านได้อย่างแม่นยำ เขาออกกำลังกายแบบมีโค้ช เขานอนอย่างมีคุณภาพ เขากินอาหารที่ช่วยให้สมองทำงานเต็มประสิทธิภาพ บางคนใช้เวลากับธรรมชาติ นั่งสมาธิหรือดีท็อกซ์ความคิดเชิงลบ เพราะเขามองตัวเองไม่ใช่แรงงาน แต่คือเครื่องจักรระดับจักรวาลที่ต้องได้รับการบำรุงอย่างดีที่สุด 6. เขาไม่ได้ทำเพื่อเงิน แต่ทำเพื่อวิสัยทัศน์ คนที่อยากรวยจะโฟกัสแต่ยอดขาย ยอดกำไร แต่คนที่รวยแล้วกลับโฟกัสที่คำว่า Impact หรือผลกระทบระดับโลก เขาทำธุรกิจเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรมคนทั้งประเทศ เขาสร้างเทคโนโลยีเพื่อทำให้มนุษย์อยู่รอด เขาลงทุนเพื่อช่วยโลก เพราะเมื่อคุณคิดใหญ่ถึงระดับเปลี่ยนโลก เงินจะตามมาเอง เป็นผลลัพธ์ไม่ใช่เป้าหมาย 7. มหาเศรษฐีรู้ว่าความเงียบคืออาวุธลับ ในโลกที่ทุกคนโพสต์โวยวายและโชว์ชีวิต 24 ชั่วโมง มหาเศรษฐีกลับใช้ความเงียบเป็นเกราะปกป้อง เขาไม่บอกว่ากำลังจะทำอะไรจนมันสำเร็จ เขาไม่พูดอวดว่าเจ๋งแค่ไหน เพราะให้ผลงานพูดแทน เขาไม่เสียเวลาตอบคำวิพากษ์เพราะเขารู้ว่าเป้าหมายใหญ่กว่าเสียงนกเสียงกา 8. เขาไม่กลัวการเริ่มใหม่ แม้ต้องล้มเป็นศูนย์ มหาเศรษฐีหลายคนล้มเหลวเป็นพันล้าน แต่ยังลุกขึ้นได้ เพราะเขาไม่ได้กลัวการเสียเงิน แต่กลัวการเสียศรัทธาในตัวเอง สิ่งที่ทำให้เขากลับมารวยอีกได้ไม่ใช่โชค แต่เป็นชุดความคิดที่เขาสร้างมาหลายปี 7. บทสรุปเพิ่มเติม มหาเศรษฐีไม่ใช่แค่คนที่หาเงินเก่ง แต่คือที่ใช้เวลา ใช้พลัง ใช้ชีวิตอย่างมีเจตนาและมีระดับ เขาไม่ปล่อยให้วันวันหนึ่งผ่านไปเฉยๆ แต่เขาสร้างระบบ คิดเกม สร้างผลกระทบ และยืนหยัดในวิสัยทัศน์ที่ยิ่งใหญ่ หากคุณอ่านถึงตรงนี้ แสดงว่าคุณมีแววของเศรษฐีคนต่อไป เบื้องหลัง
เบื้องหลังชีวิตส่วนตัวของมหาเศรษฐีที่ไม่มีใครบอกคุณ เนื้อหาที่ลึกและจริงจัง เปิดเผยอีกด้านที่โลกไม่ค่อยเห็น พรันว่าความเหงาที่หรูหรา เบื้องหลังของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ มักมาพร้อมกับระยะห่างทางจิตใจกับผู้คนรอบตัว เมื่อคุณเริ่มคิดต่างจากคนทั่วไป เมื่อคุณไม่มีเวลาไปปาร์ตี้หรือดูละครเหมือนเดิม เมื่อคุณเริ่มโฟกัสกับเป้าหมายใหญ่เกินกว่าจะอธิบายได้ในบทสนทนาทั่วไป คุณจะเริ่มห่างจากคนที่คุณรักโดยไม่ตั้งใจ เพราะเวลาคุณพูดถึงภารกิจระดับโลก พวกเขาอาจจะยังคิดแค่เรื่องจ่ายค่าน้ำค่าไฟ เวลาคุณคุยเรื่องกลยุทธ์ระยะ 10 ปี พวกเขาอาจแค่อยากพักสมอง ความโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครเข้าใจ คือราคาที่เศรษฐีจำนวนมากต้องจ่าย เพื่อให้ได้สิ่งที่คนทั้งโลกฝันถึง ขนวดจิตใจที่ถูกฝึกแบบทหาร คุณคิดว่าเศรษฐีตื่นมาพร้อมแรงบันดาลใจทุกวันหรือไม่ ไม่ใช่เลย พวกเขาไม่ได้พึ่งแรงบันดาลใจ แต่พึ่งวินัย เศรษฐีที่แท้จริงฝึกใจตัวเองเหมือนฝึกทหาร เขาบังคับให้ตัวเองทำในสิ่งที่ยาก แม้จะไม่รู้สึกอยากทำ เพราะเขารู้ว่าความสำเร็จไม่เคยรอให้เรารู้สึกพร้อม เขาเรียนรู้ที่จะจัดการอารมณ์ตัวเอง เขาสร้างพื้นที่เงียบในหัวเพื่อตัดเสียงลบออกไป
เขารู้ว่าในวันที่โลกวุ่นวาย คนที่สงบนิ่งคือคนที่ได้เปรียบ พระนวดความสัมพันธ์ที่มักพังเพราะความเติบโต เศรษฐีจำนวนมากต้องเสียคนรักหรือครอบครัวระหว่างทาง ไม่ใช่เพราะเขาเลว แต่เพราะเขากำลังเปลี่ยนเร็วเกินไป ขณะที่คนอื่นยังใช้ชีวิตเหมือนเดิม เขากลับเรียนรู้ทุกวัน อ่านทุกวัน พัฒนาทุกด้าน ความคิดเขาไปไกลขึ้นเรื่อยๆ แต่คนที่เขารักอาจยังอยู่ที่เดิม นั่นคือจุดที่เกิดช่องว่าง และถ้าอีกฝ่ายไม่เข้าใจ ความรักอาจเดินไปต่อไม่ได้ เศรษฐีจึงมักอยู่กับคนที่เติบโตไปด้วยกันเท่านั้น ประนวดความเชื่อที่ลึกซึ้งจนเหมือนลัทธิส่วนตัว เศรษฐีมักมีระบบความเชื่อส่วนตัวที่เข้มข้น จนดูประหลาดในสายตาคนทั่วไป บางคนเชื่อเรื่องคลื่นพลังงาน บางคนมีพิธีกรรมทุกเช้า เช่น เขียนเป้าหมาย พูดกับตัวเอง หรือเดินสมาธิ บางคนเชื่อในพลังของจิตใต้สำนึกและใช้มันนำทาง พวกเขามีความเชื่อที่ลึกกว่าศาสนา เพราะมันคือศาสนาของความสำเร็จที่สร้างขึ้นเอง ประนวดเขาไม่วัดคุณที่เงิน แต่ดูจากชุดความคิด คุณอาจคิดว่าเศรษฐีจะสนใจแค่คนที่มีเงินเท่าเขา พิถนัด คนรวยจริงไม่ได้สนใจว่าคุณมีเท่าไหร่ แต่เขาดูว่าคุณคิดยังไง คุณฝันใหญ่ไหม คุณกล้าเปลี่ยนแปลงไหม คุณเรียนรู้เร็วแค่ไหน คุณจริงจังแค่ไหนกับสิ่งที่พูดว่าจะทำ นี่คือภาษาลับของเศรษฐีที่คนธรรมดาฟังไม่ออก ประนวดชีวิตวนลูปทำสิ่งเดิมแต่ลึกขึ้นทุกวัน เบื้องหลังที่ดูน่าตื่นเต้นของเศรษฐี จริงๆ แล้วเต็มไปด้วยลูปซ้ำ ตื่นเช้าเวลาเดิม อ่านหนังสือ ประชุม คิด พัฒนา พัก แล้ววนกลับมาตื่นเช้าอีกวัน แต่ลูปของเขาไม่ได้เหมือนเดิม มันลึกขึ้นทุกวัน สิ่งที่เขาอ่านไม่ใช่เพื่อความรู้ใหม่ แต่เพื่อเข้าใจลึกขึ้น สิ่งที่เขาทำซ้ำไม่ใช่เพื่อชิน แต่เพื่อคมกว่าเดิม กระนวดสรุป ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่คือผลลัพธ์ของชีวิตที่จงใจ เบื้องหลังของมหาเศรษฐีไม่ใช่ชีวิตหรูหรา แต่คือชีวิตที่เจ็บปวดอย่างมีเป้าหมาย เขาแลกเวลาว่างเพื่ออิสรภาพ เขาแลกความสบายเพื่อสร้างอาณาจักร เขาแลกเสียงหัวเราะในวันนี้เพื่อเสียงปรบมือในวันข้างหน้า และสิ่งที่คุณต้องถามตัวเองก็คือ คุณพร้อมจะใช้ชีวิตแบบนั้นไหม ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ เวลาก็หมดลงแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ